กราบสบายดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนตอนนี้ก็นั่งไผนั่งมันแหละพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ยังสั่นยังเส้นอยู่เนาะ
ว่านี่ยังสั่นเฮาก็เลยให้นั่งนำ
เพราะว่านางยังคุ้ยอันหมุนพวงมาลัยยังบ่เป็นคันบ่หมุนซอยกัน
แม่นเธอว่า เธอว่ารถมาเฮาให้จับช่วงพวงมาลัยซอยเฮาก็มานี่จังว่านั่งซ้อนกันเมื่อวานนี่
มื้อนี้บ่ได้สอนมื้อนี้
เมื่อนี้แบบ ใจเนี่ยเล็กน้อยพี่น้องเอ้ยก็ยังสั่นอยู่แต่ก็ก็ไข้แน่เนาะ ก็แบบว่าเฮาอวยพวงมาลัยก็เป็นแน่เลยเด้แล้วก็เบรกเฮาก็ฮู้คาดเฮาก็ฮู้เนาะเร่งเฮาก็ฮู้แล้ว นี่มันยากตัวที่ว่าเฮาใส่เลขนี่แหละ
อวยบ่ให้มันลงน้อง
อืม
ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ยมืดครึ้ม อืม มืดมัวเลยตอนนี้
แม่น
ตอนนี้ใส่เลขเลขสตรองจ้าพี่น้อง
มี เอฟ ซี เพิ่นว่าใส่เลขสองลายกับบอดีเด้อยันรถเพไว้
แม่น
คันเฮาสิใส่เลขสามเลขสี่ก็เฮายังบ่ถนัดนะพี่น้องสบายดีเด้อ เฮายังบ่เป็นว่าซั่นซะบ่ว่าว่าถนัดเนาะยังบ่เป็นเลยบ่กล้าใส่เลขสามเลขสี่มันสิแฮง มันสิไวคือเฮาเหยียบคันเร่งเนาะ
แต่ว่านางขับไปนี่ได้เลยว่าถอยหลังยังบ่ได้อีกก็ยากอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่นยังยังถอยหลังยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ยังบ่เป็นอีก
มันปัญหาแต่เลขนี่แหละตัวเลขนี่แหละคันว่าเร่งไปไวเนาะเลยยังนะเฮาพอได้อยู่พี่น้องเพราะว่าเฮาก็ฮู้อยู่ว่าเร่งไวไวหรือบ่ไวมันอยู่ในตีนนี่เนาะ ในมือก็มีแต่หมุนพวงมาลัยให้มันตรง
โอ้
ไปเรื่อยๆสิไปฮอดไสแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ
หนทางบ้านเฮาก็มันหลีกกันยากพี่น้องเอ้ย มันแบบมันเป็นห้องสองข้างทางเนาะ
แม่น
คันสมมุติรถมาคันผู้บ่เซียนแหน่ก็บ่ได้จังว่านั่งตักกันนะพี่น้องเอ้ย
แม่น นั่งตักกันเฮาคิดว่าปลอดภัยแต่ เอฟ ซี ว่าอันตรายเนาะ อืม ตอนนี้ฮะก็ฮอดสิฮอดครัวแล้วพี่น้อง
สอดครัวบ้านเฮาแล้ว
แม่น ฮอดครัวบ้านเฮาแล้ว
แนมสองข้างทางขี่รถต้องแนมไปหน้า ต้องสองข้างทางแนมเบิดสองข้างว่ามีหยังบ่หรือบ่มีเนาะ
อืม
บอกนางพี่น้องเอ้ยแต่ว่าไปหน้านี่พอได้อยู่ผัดถอยหลังยังบ่ได้ สิได้สอนเนาะนางถอยหลังอีก
อืม
ส่วนหลายก็ไผก็อุกใจย้อนถอยหลังแหละพวกเฮียนใหม่นี่ บุยไปทางพุ่นน่ะติอือ
อืม
อืมเบิ่งห้อยรถเขาน่ะ อืม
อืม
คันเถื่อหนึ่งสองเถื่อยังสั่นเถื่อสองเถื่อสาม เร่งอะติอืม
เร่งเลยเด้อบัดนี้เด้อ มีการเร่งแล้ว
ยังสั่นอยู่บ่เป็นอะไรสั่นอยู่บ่
กับยังบ่สั่นแต่ว่าถ้ามันมีรถมาเนี่ยก็สิยันยานในจังหน่อย เพราะว่าเฮายังทางมันน้อยแล้วเฮายังหลีกบ่อยากเป็นนี่เด้
โอ้ย
อืม อืม
เล็กนั่นพื้นตัวยางรถออกบ่ได้มัดบ่ได้เอาขึ้น
อืม
มันละตำตั้ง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 
อืม คอยไปพี่น้องเอ้ยใส่เลขสองเนาะ ทางบ้านเฮามันบ่ดีใส่เลขสามก็
ยังสั่นแห้งบ่สั่นสะว่านนี่บ่
บ่บ่ทัน ตอนนี้ก็ยัง สั่นอยู่ ก็ยังสั่นอยู่ตอนนี้ก็
ฮัดให้นางถอยหลอกถอยหลังอีกพี่น้อง
พอเฮาบ่เคยขับเฮาก็ใจเฮาก็สั่นอยู่แหล้วเนาะ มันบ่คือรถจักรรถจักรนะโอ้ยบิด บิดไวก็บ่ได้ย้านคือว่า เพราะว่าเฮาชินแล้ว ออกทางสามแยกเลยเด้อบัดนี้
เหยียบมานาเขา คันสิโค้งก็เฮ็ดคือเมื่อวานนี่แหละ เหยียบคาดเขาหน่วยหนึ่งแล้วก็ดีเบรกแล้วก็หมุนพวงมาลัยไวๆหั้นนะ เออคาดคาดเหยียบคาด มันอยากดับแล้วเห็นบ่ ไปเลยคอยหมุนพวงมาลัยไว้ หมุนมาทางที่เออ อืม เวทตัวแหละ ไปบัดคอยย่านคาดออก อืม หมุนกลับอืม
อืม
วิธีโค้งแบบนี้
โอ้ ใครแน่แหละได้จับเองนี่พี่น้อง เขาก็ฮู้ว่ามันสำใดสำใดเนาะ โอ้โซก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 โอ้ยเห็นงูตัวบางใหญ่หนึ่ง
โซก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 โอ้ยพี่น้องเอ้ย โซกโซกโซกเด้อบ่บ่เห็นแต่โดนเลยนะเฮ้ย
แม่น
หากะสิเห็นมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่น
โตขาว่านี่
งูตัวใหญ่เลย
ป้าโต พี่น้องเอ้ย หน้าเฮาก็ยังบ่ได้สวยพี่น้องเอ้ย
ดีแต่ยังบ่มีรถคนมาพี่น้องเอ้ย ถ้ารถคนมาเฮาก็ยังหลีกบ่บ่อยากเป็นได้นี่โอ้แทรกเตอร์นำหลังได้นี่
แท็กเตอร์ใหญ่บ่
แม่นแทรกเตอร์
ไปรถไปมันวิทย์
บ่มีป้ายติดไว้ทางหลังเนาะว่าคนแอบแอบขับรถ แอบรถ
ให้เขาหลีกเอง
แม่นเขาจะสิได้รู้ว่าเฮาแอบขับรถเนาะ
แต่เหยียบไว้ตลอดก็ได้เบรกมันต้องเหยียบไว้ตลอดดอก ก็เลขสามมึงรู้บัน กล้าบ่ เหยียบคาดเขา บ่ต้องเหยียบเบรกเหยียบคาด
เลขสามตอนนี้
นี่เลขสามนะเออไปเลย เห็นบ่
โอ้เลขสามไวเด้อพี่น้องเอ้ย แบบบ่ได้เล็กเลยลุยๆเลย
สามทางบ้านเฮามันบ่เล็กหรอก
อืม เลขสามแล้วตอนนี้เนาะ
ฮัดนั่ง
ตัวหน้าก็ตบเลขสี่ไปเลย
นั่งเป็นก่อนนั่งอย่างใส่ <laughs> ขี่คนเดียวก่อนบ่กล้าบ่กล้านั่งนะตอนนี้
อืม ตอนนี้ เพราะว่าเนี่ยนะเขาสั่นแห้งก็เขาใช้นักตักนะแต่ว่า เอฟ ซี ว่าสั่นนั้นผู้ได้พาสุเจ้าซ้อนขับรถนั่งสอนกันนั่งตักกันว่าสั่น สุเฮาซ้อนกันเองพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาย่านเฮาสั่นแล้วเฮาบ่กล้านั่งคนเดียวเลยให้แม่แก้มบุ๋มนั่นนั่งน้ำกัน เขาสิไปนั่งคนละข้างกัน ถ้าได้รถเข้ามาบ่จักสิอวยในใดหั้นนะเฮาก็เลยแบบยังย่าน
คอยเดินรถเขาทางหลา
ยังสั่น
เหยียบคาดเขาเลขสอง อย่ามันไวไปก็ได้
เลขสองบ่นี่
เออ
เออผ่อนลงเลยดิเออ
เห็ดเป็นกำลังเขาเลขเป็นพี่น้องเอ้ย
กำลังเขาเลขเป็นพี่น้องเอ้ยซ้อนอีกมื้อนี่
ถ้ามันเป็นได้มืออื่นเฮาก็บ่ได้อยู่เลยเนาะ อื่นเฮาก็ไปแล้ว
คันว่าเฮาคล่องใส่เลขใส่หยังแล้วเฮาสิส่วนแม่แก้มบุ๋มขับ ทางดำล่องล่องเขาในเมืองลองเบิ่ง
เออ ต้องล่องเขาทางดำเลยนะมันจังสิ
เออ แม่น
เต็งก็ยังบ่เป็นเต็งยังแหล่นเขาทางดำเต็งก็ยังสั่นเวลารถเข้าใกล้
อืม แสดงว่าใจลอยเติบได้จังกลาง
เออ
ขนาดเฮาว่าเฮาขี่รถจักรเนี่ยเฮาโอ้ยเฮาบ่ย้านใจลอยแต่เฮาพอมาขี่รถใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ใจสั่นหยอกๆอย่าคือคน บ่กล้าขับรถจักรนี่แหละ
บีบแกนี่ติเอ้ยก็ แต่มาให้เฮาหลีกเฮามันบ่หลีกได้ ทางบ้านเฮามันก็สิกระลึกกระลิ่นนะพี่น้องเอ้ยมันเป็นคลื่นเนาะ
แม่นเป็นคลื่นทางบ่
คลื่นหลาย
บ่แจบบ่จมทาง คุมลาย เฮากวมอันคุมเลยเนาะ
ไปค่ะพี่น้อง บ้านเด้อบ่แม่นบ้าน พอ ใส่เลขสามที่เหยียบเขาค่ะ ใส่เลขสามเหยียบคาดเขาอันนั้นมันไวค่ะ
เหยียบขาดแล้วเฮ้ย
สิอวยให้หยังก่อนโยกไปโลดแหละ นี่เออเออ
เลขสามบ่อนโอ้ยเต็งว่าสิใส่เลขสี่พอแล้วเมื่อกี้นี่
เลขสามมันก็ต้องไปทางนั้นเหยียบยาย่านแห้งแล้วเด้อค่ะ คอยเด้อคอยเด้อ บ่ต้องเร่งเลยไปลงเร่งเลย
บ่ได้เล่นบ่ได้เล่นเลย
มันไวแล้วก็ต่อต่อเบรกไว้นำ
อืม ไป
<laughs> พอซ้อนแม่มาเบิ่ง
เราพูดแล้วว่าขับรถนะเนาะ ขับรถให้หน่อย
ความขึ้นนะที่มันดังก็ได้ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
บีบแตรเตือน
ต้องเหยียบคาดแล้วก็เหยียบเบรกเด้อคันสมมุติว่าสิจอด
ปลอดภัยใส่เลขสอง
เออ
เลขสองเท่านั้นโอ้
ดึงมานี้เออ อืมสิหาแต่อันนั้นยังจื้อนะกว่าอำเอ้ย
โอ้จริง
ขี่ทางโรงเรียนบ่ โรงเรียนน้องแต่ก็บ่เห็นกว้างปานใดวะ
ขี่ตามทางนี่เลยเนาะ
อ่ะ ไปอวยเพื่อนแบบปลาบุ้มบ่ เพื่อนไอเต้บ่ เวลาถอยหลอกถอยหลังได้ตัวถอยเป็นบ่ ต้องถอยแถวในโรงเรียนบ่
เขาไปถอยผมบ่
โค้งขึ้นเฮือนอาเต้แล้วเหยียบเบรกเหยียบคาดไว้เด้อเหยียบคาดแล้วก็เหยียบเบรกแล้วก็ปลดเลข ย่านได้ผู้สอนนี่ก็เนาะคนบ่เป็นเนาะ คนบ่เป็นบ่สิมาลงเร่งเนาะคือพ่อใหญ่จ้อยน่ะบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย แต่เร่งอย่างเดียวอันนั้นน่ะ จะเป็นบ่เป็นเลยใส่แต่เร่ง <laughs> เฮาเลยบ่สอน
โค้งอยู่นี่บ่
เออ เออเอาตีนมันวางเออ อย่าผ้าอย่าผ้ามันวิดบ่กับหัวกับหลัก อืมขึ้นไปบัดอืม หมุนพวงมาลัยเร่งเลย เออเออเหยียบคาดเหยียบคาดเหยียบเบรกตอนนี้ก็เขามาเดินโรงเรียนน้องเต้เลยพี่น้องตอนนี้เนาะเพราะว่า ไปตืดตืดอยู่ฮะก็ลงหายนั่นน้องดาดสว่าง <laughs> มาตามหาดแม่เต้พี่น้องเอ้ย โพดโพ มา ลองครับเบิ่งแถวเดินโรงเรียนพี่น้องเอ้ยว่านางสิเป็นบ่หรือบ่เป็นเนาะเพราะว่าสอนสองเถื่อพอแก้มบุ้มเนาะสอนเฮาเถื่อเดียว เฮาจับไปเลยแต่ว่านางเนี่ยสอนสามเถื่อนี่แล้ว บ่ฮู้ว่าสิเป็นหรือบ่เป็น
ใจบ่อยากลอยเนาะพี่น้องเนาะ
อันนั้นก็เฮือน น้องซุยอันนั้นก็ได้เฮือนแม่ใหญ่เงิง นี่ข้างโรงเรียนเลยเฮือนแม่ใหญ่เงิง นี่ ขับเสินไปเสินมาแถวนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ภาพเอิ้นมาใส่อยู่บางได้เนี่ยขับเร่งไวๆห่วยขับไวนะคนยังบ่เป็นนะพี่น้อง
<laughs>
นี่เจ้า ขับเลาะไปเลาะมาอยู่แถวนี้แหล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
โค้งไปโค้งมาเขาหูอีดอกว่าเฮาขับเฮียนขับรถ
แม่นเขา
แนมมาเบิ่งห้วยบัด อืม
เป็นแล้วจังสิพาแม่ใหญ่จื้นไปอยากไปไสก็ได้
อืม
สบายโลด แต่เรายังบ่กล้าขี่นำดอกคันบ่เฮาขี่หลายๆเถื่อ
เอาไปปักสองมา
แต่ก็บ่แน่ได้แม่ใหญ่จื้นนั่นแล้ว
เราใจเด้
อยากไปนะ
<laughs> เราใจ
<laughs> เราใจก็ฮอดเฮาอีกผู้ใด
เอาดีๆแดงๆเอาดีๆแดงๆอะไร
อืม เว้าหลายก็สิหายซ้ำซะดอกบ่มีสติเนาะ
อืม เอาตอนเอาขับใหม่ๆเฮาบ่ให้ไผปากเลยเนาะแม่น้องโพซีแล้วก็น้องโพซีแล้วก็แม่ยายจื้น ก็พวกลูกๆทั้งหลายหั่นแหละ เฮาก็บ่ให้ปากเลยเงียบในรถนะ ได้ส่องมาพี่น้อง
สาวซุย
ส่องมาเบิ่งเฮาอีกผู้ผู้ วาบวาบอีผู้ ส่องมา
มาเฮียนน้ำกูนี่เฮ้ย
ส่องมา
มาเฮียนน้ำกันที่มามา
มึงมาปะได <laughs> กูแหกมาก่อนมึง <laughs> ดังพากันว่ากันว่าสิมาน้ำล้างนางมาแล้วแหงมาก่อนนางนาง พากันมาว่านเฮามาก่อนนางมือหนึ่งเนาะ
ถ้าเป็นเฮาใส่เลขซองเฮาสิอวยทันอยู่เว้ย
ปานลองมึงโลด
เบิ่งให้แข็งก่อนนี่จักหน่อยสักก่อน มึงสิลองก่อน
เหยียบคาดเขา
เลขซองเนาะ
อืม ห่วยห่วยห่วย
โอ้คือไวแท้วะ เลขซองนี่มันไวแฮง
ห่วยเอง
ใส่เลขหนึ่งดีกว่า เออ
เลขสองมันโด่งโด่งเลย
ยังบ่มั่นใจเลขสองนี่
แม่น มัน
เดินเพราะว่าเดินมันแคบมันสั่นนะนะพี่น้องเว้ย
วนไปวนมาแถวโรงเรียนนี่แหละพี่น้อง พวกอาจารย์ค่ะก็ฮู้อยู่ดอกคะแนนมาเบิ่ง
เนี่ยมาเบิ่งอยู่บ่
อืม
คนเข้ามา วนรถเท่าไรรอบยังสิบ่เห็นบ่ <laughs> ฮัดใหม่ๆพี่น้องเอ้ยขอกำลังใจลายๆรัวๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยังบ่เป็นเลขหนึ่งก็ใส่ไปก่อนเนาะ ใส่เลขสองเลขสามบ่ได้ได้หมุนพวงมาลัยบ่ทัน
ลุงเขียวก็แนมมาเบิ่ง เขาโกนี่บ่ได้ได้หมุนได้
บ่แม่นหน่วยบ้านเด้เนาะ <laughs> จะคือลมฝนสิมาพี่น้องเมื่อนี้ครึ้ม ครึ้มครึ้มเลย
โอเคบ่บริษัทบ่ ปะ
โอเคขึ้นขึ้นอยู่โอเคขึ้นขึ้นลายเนาะเพราะว่าอวยไปอวยมาใส่เลขหนึ่งนะ เลขสองอย่ามันแห้งเฮาอย่าเอาบ่ทัน
อืม ลองใส่เลขว่างอันเลขถอยเบิ่ง
เบิ่งสิลองใส่เลขถอยเบิ่ง
เบียบคาดเขาแล้วก็ปลดเลข อืมมันนี่แหละเลขถอยเลขว่าง เฮ้อเลขเลขยังนี่
เลขสี่บ่ เลข
อืม
ถอยเนาะเนาะ
เลขถอย ถอยหน้าถอยหลังพี่น้อง
โอ้ เริ่ม